ถอยหน่อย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 ค่ะ
เอาลงมาเต็มๆเลยปูมาเดี๋ยวผมเป็นพี่เลี้ยงเอง
เออมาเลยมาเลยมามา
มามาปูปูร้านเอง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 อ่าร้านน่าคิดเองเด้อนี่เด้อร้านน่าน่าคิดเองร้านน่าคิดเองน่าคิดเองอยู่นี่ปูบอกมา เอา
ไปเอาของ
จะเอายังบอกมา
ท่านกลับมา
จะเอายังบอกมาบอกมา
ท่านไปเอาของของท่านกลับมา
จะเอายังบอกมาปู
ท่านไปเอาของของท่านกลับมา
เอาจะเอายังบอกมาเอาบอกมา
หลบหลีก
เอาชี้ออกมาชี้ออกมาเอาแก้วมาเลยก็ได้เอาแก้วมาดูสิเออเอาแก้วขึ้นมาสิเอาแก้วขึ้นมาสิเอาปูสี่ว่าอย่างเขาว่าในทีนะมาพัฒมาพัฒนาที่สูบยาบ่บ่สูบเนาะเอาเอาหยังจะเอาหยังบอกว่า
ท่านลูกขอให้ท่านพูดให้คนทั้งหมดรู้ว่าท่านจะเอาอะไร
เอา
ท่านต้องพูดภาษามนุษย์ท่าน
บอกว่า ห้ามพูด
ทุกคนต้องเข้าใจ
ภาษาบาดาล ห้ามพูดภาษาบาดาล
ห้ามพูดภาษาของท่าน
ปูปูปูพูดภาษาอีสานเขาก็ได้เอาบอกง่ายๆซะบอกมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ก็ได้เอาผมเปิดให้ละเอาเปิดปากให้ละเอาสังวิสุปุสังภะสังวิสุปุสังภะสังวิสุปุสังภะเอาสี่เอาอย่างน้อนี่
ชีจะเอาลูกแก้วเปิดก็อดไม่ได้
โอด
จะเอาลูกแก้วเปิดก็อดไม่ได้
โอด
ถ้าจะเอาลูกแก้วถามว่าให้ท่านพยักหน้าใช่ไหมใช่ไหม
เอาถามมาเลยก็ได้เอาถามมาจะได้พยักหน้า
ท่านต้องการลูกแก้วลูกนั้นใช่ไหม
ไปเอาลูกแก้วกลับมา
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาเหรอ
เอา
เอาหรือเปล่าถ้าเอาพยักหน้า
เอา
เอา
แล้วพี่เลี้ยงไปเอาลูกแก้วกลับมาเลยค่ะ
เอาลูกแก้วมาเลยครับ เอามาไว้ที่นี่
มันเป็นของของท่านท่านจะแสดงยังไง
ท่านต้องรักษา
ปูต้องพูดออกมานะ
ท่านเอา
กูว่ามาให้สู้มาเถียงกันจังซี่อยู่นะกู
โอ้โลกเต็มเต็ม
เออ
แกไม่อยากให้มาเถียงกัน
เออ
เอาอย่างไร
ลูกขอโทษท่านแต่มันคือของของท่านไม่ใช่เหรอ
บอกมาเลยปู
ของของกูกูบ่แพง
โอ้เสียงปู
แต่ว่าสู้อย่ามาเถียงกันมาว่ากันอยู่นี่
เสียงปู
มนุษย์น่ะมันมีความโลภ
เอา
เอาทุกอย่างกลับ
สู้ เอาไปได้สู้เอาไปบูชา
ที่นี่
ใครจะเอาไปที่ไหนก็ได้ อันที่นี้เป็นตำหนักปู่
แน่ใจเหรอ
ปู่ต้องการทำสมาธิ
แน่ใจเหรอ
ปู่ต้องการปฏิบัติธรรม
คุณอย่าตอบแทนท่าน ท่านต้องการไปเกิด
ท่าน
เราหยุดก่อนได้ไหมอ่าปู
ท่านต้องการไป
กูบ่แพงกูบ่แพง
เราหยุดก่อนได้ไหม อืมอ้าวว่าต่อปูอันนี้ผมมาจากอุบลนะไม่รู้จักกันนะ
สูที่เอาไปใส่แก้วกูของกู สูเคารพสูผู้สาแต่ว่าสูอย่าแย่งอย่าหยาดกัน
อย่าญาติกัน
ไม่มีใครกัดการปู
ญาติญาติญาติอย่าแย่งกันอืม
ไม่มีใครแย่งจะเอามาไว้ให้ท่านนี่แหละของของท่านท่านต้องการบารมี มีคนเอามาให้ท่าน แต่ท่านต้องใช้ไม่ใช่เหรอ ไม่งั้นท่านไม่ลากพวกเรามาหรอก
เอาต่อเลยปู
กูกูอันนั้นกู กูว่าอยากให้สูมาให้มาด่ากันอยู่นี่
ไม่อยากมาทะเลาะกันอยู่ตรงนี้เออให้แบบปองดองกันซะเออลักษณะที่ว่าเป็นมิตรกันยังไงก็ลูกหลานพระนาพระนายานาคาอยู่แล้ว แม่เออ
แล้วปล่อยให้ลูกมันเอาของของพ่อแม่เอาไปเหรอ
เดี๋ยวไปก็เป็นเรื่องเอง
รู้ไหมมันเอาไปทำเฮียอะไรอะ
เดี๋ยวเขาเป็นเรื่องเองกันล่ะ
รู้ไหมสิ่งที่ปู่อยากได้คืออะไร ไม่ได้อยากได้สิ่งของ สิ่งที่ปู่อยากได้คืออยากให้มนุษย์ปฏิบัติธรรมให้
ถูกต้อง
พวกคุณดัดบาปนาให้ปู่ได้แค่ไหน นี่คือสิ่งที่อยากปู่ให้ได้
แล้วรู้ไหมพวกเรามาทำอะไร
สิ่งของที่เอามาน่ะ
แล้วรู้ไหม
เอาไปได้ทั้งหมดและปู่ไม่เคยหวงของของปู่น่ะ
มึง มาโมโหใส่กู มึงรู้ไหมว่าพวกกูมาทำอะไร
ไม่ได้โมโหใส่ใคร
ไม่ว่า
กูมาทำให้ปู
เจ็บมือเนี่ย
กูมาทำให้พ่อของกู ถ้ามึงไม่รู้ถึงจุดประสงค์ของพวกกูมึงอย่ามา จริงไหม พวกกูมีเจตนาร้ายไหมกูถามหน่อยกูสร้างความเดือดร้อนกูไปเรียกคนอื่นมากราบไหมกูไม่ได้ทำเลย
สิ่งที่ปู่กำลังสื่อ
กูมาเพื่อแสดงความมีอำนาจของกูเข้าใจไหมกูไม่มีเจตนาร้าย กูจะบอกว่า
เจ็บมันนี้
พวกมึงทำกับกูก่อนมึงไม่รู้หรอว่ากูเป็นใครเจอกับกูในนรก กูเป็นเจ้าของนรก มึงจำเอาไว้ที่นี่ก็คือที่ของกู
ปู่ไม่ได้อยากจะให้ใครมาทะเลาะกัน สิ่งที่ปู่ต้องการคือให้ลูกหลานมากราบไหว้สักการะ
ออกได้แล้วปู่ออกได้แล้ว
ใครเอามาถวาย ก็เป็นของของคนนั้นเอาไปได้
ปู่ ผมจะพูดกับปู่นะ ผมมาที่นี่เพื่อเอาของของปู่คืน ปู่รู้อยู่ท่านล่างนี้เป็นของจริง ขอให้ของของปู่กลับมาคืนที่นี่ทั้งหมด ท่านต้องรู้ว่าท่านต้องการอะไร มีแต่ผีลายล้อมไปหมด ท่านไม่รู้เหรอ อยู่กับผีอยู่ได้ยังไง ที่นี่เป็นสวรรค์ เราสร้างที่นี่ให้เป็นสวรรค์ไม่ได้ให้เป็นนรก รู้ไหม ที่นี่คือสวรรค์ทำให้มันเป็นสวรรค์สิปู่
ถามดีกว่าว่าเป็นเรื่องดี
เราไม่ได้แรงนะ แต่พวกมึงไม่เคยเข้าใจพวกกูเลย กูสร้างที่นี่มากับมือของพวกกูเอง พวกมนุษย์นี่แหละมาทำลาย รู้ไว้บ้างอยากให้คนมาทำบุญถามหน่อยมาเนี่ยมีใครมาทำบุญไหมมีแต่มาขอไม่เคยมีใครมาให้เลยพระอยู่ข้างน เคยเข้ามาไหม
ถอน
เคยเข้ามาสวดมนต์ให้พวกเราบ้างไหม
ถอนละ
ปู่จะเอาบารมีจากไหนมีแต่ให้
วากบโสปฏิวากบโสถอน
ใช่สิ่งที่
ทำอะไรถึงจะ
ถอน
ปู่ให้
พอ
วากบโสปฏิวากบโสกูถอน
สิ่งที่ปู่ให้ปู่ไม่ได้ว่าใครจะเอาไปปู่ไม่ได้ว่าแต่ปู่ไม่อยากให้ใครมาทะเลาะกันในข้าง
วากบโสปฏิวากบโสปฏิถอนกู วากบโสปฏิวากบโส
เราไม่ได้
ใน
วากบโสปฏิวากบโส
ทะเลาะแต่เราต้องการทำทุกอย่างให้กลับคืนมา เจ้าต้องได้ยินทั้งสองฝั่ง
ถอนกู
ไม่ใช่ได้ยินเพียง
ได้ยิน
ปล่อยเขา
ฝั่งเดียว
ไม่เราไม่ได้ยินเขาแล้วก็เราไม่ได้ยินเจ้า
ถอนกู ถอนถอน
ใช่ เพราะฉะนั้นเจ้าต้องฟัง
ปู่ต้องการความสงบ
แล้วก่อนที่เจ้าจะแหกปากด่าชาวบ้านเขา ฟัง เจ้าก็บำเพ็ญมาเยอะ
ต้องการความสงบ
พี่คะ
ปู่ต้องการความสงบ
ไปถอนยังกูถอนไปไปไปในเมื่อเขาบอกว่า
ท่าน ที่นี่คือที่ของสวรรค์ขอให้ท่านจำเอาไว้แล้วขอทำให้ที่นี่เป็นที่สวรรค์เราอยากให้มนุษย์เข้ามาแล้วรู้สึกถึงความร่มเย็น ไม่ใช่มามีแต่การแข่งแย่งชิงดีกันมาอวดอ้าง อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่นี่ท่านใหญ่ที่สุด ที่นี่ท่านใหญ่ที่สุดจำเราไว้ไม่ว่าสิ่งใดที่อยู่แถวนี้ขอให้รับรู้
ไปลงไปดีกว่า
เข้าไปครับ
พอโยมพอรอไป
ที่เหรอทำไมรู้ที่ทำไมต้อง
หายใจลึกหายใจลึกหายใจลึก
มีมีอะไรกันมั้งครับเนี่ย
หายใจลึกพุทโธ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 
เอาครับปู่ครับนิมนต์ครับนิมนต์ครับ
นิมนต์แล้วครับนิมนต์
ครับครับครับนิมนต์ครับ
พุทโธพุทโธไปไปแล้วแป๊บนึงผมเห็นเป็นนิมนต์ก่อน
ครับครับครับ
ไปนิมนต์ไปพุทโธพุทโธโยมพอบนถาดไปไปตุกปตาตุขพยาปตากิริปยาสมปตากิริตกาพุทโธตุเตตุกาพุทโธเทวตาปตากิริปตาปตากิริปตากิริปตาวัตุโมตุปฏิปยาธรรมะตุปฏิยาตุนะปตาภาวนาเทนะตุปฏิเทวตาปตาตุปตาปตา
เอาครับอัญเชิญครับปู่ครับ
ไปนิมนต์
ครับครับ
มา.